ครับก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะครับ นักเรียนอยู่กับครูกล้านะครับกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้นะครับเราเรียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและศาสนพิธีนะครับ ในส่วนของความหมายของศาสนพิธี และพิธีทอดผ้าป่านะครับ เนื้อหาของคลิปวิดีโอจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันจากความหมายของศาสนพิธีนะครับ ศาสนพิธีคือพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาที่ถือปฏิบัติจนเป็นที่ยอมรับและสืบต่อกันมานะครับ ในการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับนักเรียนพุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามแบบแผนที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับเช่นการอาราธนาศีลอาราธนาธรรมและอาราธนาพระปริตรนะครับ ครับทีนี้นะครับเรามารู้จักกับพิธีทอดผ้าป่านะครับ การทอดผ้าป่าจัดเป็นพิธีบุญอีกอย่างหนึ่งนะครับ คล้ายการทอดกฐิน แต่ผ้าป่าจะไม่มีการกำหนดเวลานะครับคือสามารถกระทำได้ตลอดทั้งปี แต่ละวัดจะจัดพิธีทอดผ้าป่ากี่ครั้งก็ได้ และจะไม่จำกัดจำนวนของพระภิกษุนะครับ ครับทีนี้นะครับเราก็จะมารู้จักกับผ้าป่ากันให้มากขึ้นนะครับ นักเรียนสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องเรียกว่าผ้าป่า นะครับ เดี๋ยวครูนะครับจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับ
ทำไมต้องเรียกว่าผ้าป่า
Let's go!
เคยได้ยินหรือเคยทราบกันหรือเปล่าว่าทำไมต้องเรียกประเพณีการทำบุญอีกอย่างหนึ่งของพุทธศาสนิกชนที่คล้ายกับการทอดกฐินว่าการทอดผ้าป่าที่เกิดจากความสามัคคีของกลุ่มคนหรือชุมชนโดยการนำสิ่งของบริวารต่างๆไปถวายให้กับพระสงฆ์เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างอื่นมีประวัติความเป็นไปเป็นมาอย่างไรเพราะอะไรทำไมจึงเป็นเช่นนั้นล่ะ
ไม่รู้ครับ
ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ยังไม่ได้มีพุทธานุญาตให้ภิกษุรับจีวรจากชาวบ้านได้ ภิกษุทั้งหลายจึงต้องเที่ยวไปเก็บผ้าที่เจ้าของเขาทิ้งแล้ว เช่น ผ้าเปื้อนฝุ่นหรือผ้าห่อศพตามป่าช้าหรือตามป่าทั่วไป แล้วนำผ้าชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหล่านั้นมาทำความสะอาด แล้วเย็บปะติดปะต่อกันย้อมเป็นผ้าสบงบ้าง ผ้าจีวรบ้างตามต้องการด้วยเหตุนี้การทำจีวรของพระภิกษุในครั้งนั้นจึงต้องร่วมด้วยช่วยกันทำของภิกษุหลายๆรูปจึงจะสำเร็จเสร็จสิ้นได้เร็วขึ้นและในเวลาต่อมาชาวบ้านเห็นความยากลำบากของพระสงฆ์แต่จะนำผ้าไปถวายโดยตรงไม่ได้เพราะยังไม่มีพุทธานุญาตผู้มีศรัทธาจึงนำผ้าไปทิ้งไว้ในป่าช้าและตามที่ต่างๆที่ไม่ไกลจากกุฏิพระภิกษุเพื่อให้พระภิกษุไปพบแล้วนำเอาไปทำจีวรหรือผ้าอื่นๆได้ตามประสงค์ซึ่งคำว่าผ้าป่านั้นก็มาจากการที่ผู้ถวายนำไปวางพาดไว้บนกิ่งไม้หรือตามป่าเพื่อให้พระสงฆ์ชักเอาไปเองโดยไม่กล่าวคำถวายหรือประเคนเหมือนถวายของทั่วไปลักษณะที่พระหยิบผ้าไปใช้แบบนั้นเรียกว่าการชักผ้าป่าโดยผู้ถวายนำไปวางผ้าหรือทอดไว้บนกิ่งไม้ซึ่งเรียกว่าการทอดผ้าป่านั่นเองและในปัจจุบันพบว่าพิธีทอดผ้าป่านั้นไม่จำเป็นต้องนำผ้าไปวางทิ้งหรือทอดไว้ในป่าอีกแล้วเพราะปรับให้เข้ากับสังคมสมัยโดยถือความสะดวกของสาธุชนผู้มาร่วมประกอบพิธีทอดผ้าป่าและผ้าที่นำไปพาดไว้ที่กิ่งไม้เหมือนครั้งในสมัยก่อนคงไม่มีให้เห็นแล้วแต่จะตกแต่งผ้าเป็นรูปลิงบ้างหรือชะนีห้อยโหนที่กิ่งไม้บ้างเป็นผ้าสบงผืนบ้างหรือเป็นผ้าไตรจีวรบ้างรวมถึงสิ่งของอื่นๆแล้วแต่ผู้ทอดผ้าป่าจะสรรหามาทอดได้ไว้ณกิ่งไม้ที่สมมุติขึ้นแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาทำพิธีทอดผ้าป่าโดยผ่านการพิจารณาผ้าบังสุกุลหรือผ้าป่าจากตัวแทนคณะสงฆ์แล้วก็นำเงินทองสิ่งของหรือปัจจัยอื่นๆเหล่านั้นมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการมอบให้วัดดำเนินการต่อไปหรือเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างอื่น และนี่ก็เป็นแค่ส่วนเสี้ยวหนึ่งในที่มาของทำไมต้องเรียกว่าผ้าป่า
ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ ทำไมต้องเรียกว่าผ้าป่านะครับ ขอบคุณนะครับคลิปวิดีโอดีๆจากไทยกระจ่างนะครับที่ได้นำมาจาก YouTube นะครับนักเรียน ครับทีนี้นะครับเราก็จะมา เพิ่มเติมความรู้หรือว่าสรุปความรู้กันนะครับ ความเป็นมานะครับก็คือแต่เดิมพระพุทธเจ้า ไม่อนุญาตให้พระภิกษุรับจีวรที่ชาวบ้านนำมาถวายนะครับแต่จะอนุญาตให้ใช้ผ้าบังสุกุลจีวรเท่านั้น ผ้าบังสุกุลนะครับก็คือผ้าที่ไม่มีเจ้าของหรือผ้าที่ทิ้งแล้วนะครับ ในเมืองไทยนะครับพิธีทอดผ้าป่าได้รับการรื้อฟื้นขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ เพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้นะครับในปัจจุบันนะครับทำในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป นะครับนักเรียน ในการจัดพิธีทอดผ้าป่านะครับ ให้ผู้เป็นเจ้าภาพนะครับเป็นความไปแจ้ง เป็นคนนะครับไปแจ้งความประสงค์แก่เจ้าอาวาสวัด ที่ต้องการว่าจะนำผ้าป่ามาทอดเรียกว่าการจองผ้าป่านะครับ เมื่อถึงกำหนดวันนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการตั้งองค์ผ้าป่าขึ้น นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับและปฏิบัติในการทอดผ้าป่าก็คือผ้าไตรและกิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้นะครับ นำมาเพื่อสำหรับพาดผ้าเพื่ออุทิศถวายโดยไม่เจาะจงพระภิกษุนะครับ ครับต่อมานะครับก็เป็นวิธีทอดผ้าป่านะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมก็คือให้นำผ้าไปวางต่อหน้าพระภิกษุ กล่าวคำถวายผ้าป่านะครับ คำกล่าวถวายผ้าป่านะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ อิมานิมะยังพันเต ปังสุกุลาจีวรานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆอิมานิ ปังสุกุลาจีวรานิ สัปปริวรานิปฏิคันหาตุอัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะสุขายะนะครับข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบางสุกุลจีวรกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญ ครับนี่ก็จะเป็นคำกล่าวถวายผ้าป่านะครับนักเรียน ขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนที่สอง ก็คือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งนะครับที่ได้รับฉันทานุมัติจากหมู่สงฆ์ ถือตาลปัตรมาชักผ้าบังสุกุลนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือพระสงฆ์สวดอนุโมทนานะครับเจ้าภาพกรวดน้ำ เพื่ออุทิศนะครับส่วนกุศลที่ได้ทำนี้ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับ ความหมายของศาสนพิธีนะครับแล้วก็พิธีทอดผ้าป่า ทีนี้นะครับ เช่นเคยหลังจากจบคลิปวิดีโอครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะครับ ข้อที่หนึ่ง ผ้าบังสุกุลคืออะไรนะครับสองในประเทศไทยพิธีทอดผ้าป่าเกิดขึ้นในสมัยใด สาม ในการทอดผ้าป่าจะต้องเตรียมอะไรบ้าง และสี่ ขั้นตอนในการทอดผ้าป่ามีอะไรบ้างนะครับให้นักเรียนอธิบายเป็นข้อๆ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็สามารถส่งครูได้เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ